สวัสดีครับ เหรียญลำดับต่อมาเป็นเหรียญชื่อว่า มหามงคลเงินนะครับ มหามงคลแล้วก็เงินนะครับนะครับ มหามงคลแล้วก็เงินนะครับด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงพ่อคูณนะครับเป็นรูปท่านนางท่านนางยองนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของท่านนะครับนางยองนะครับ มีคำอักษรว่าด้านล่างว่าหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านบนจะเป็นรูปยันนะครับด้านล่างจะมีรูปมีมีอักษรบอกว่าเป็นรุ่น มหามงคลนะครับ มหามงคล รวย รวย รวยนะครับ รวยสามทีเลยนะครับ ทริปเปิลรวยนะครับ แล้วก็มีอักษรแจ้งว่าวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นพิเศษที่ซื้อที่ดินถวาย Wat Ratchasima Ram นะครับ เอ่อเป็นเหรียญรุ่นวันที่ทำพิธีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ดูด้านข้างนะครับ ด้านล่างนะครับ วันนี้ผมขอจบการบรรยายเหรียญหลวงพ่อคูณไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชม จงเจริญในหน้าที่การงานในในการทำมาหากินทำมาค้าขาย ไม่เจ็บไม่จน มีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ สวัสดีครับ